สวัสดีครับผมโอ๊ต รัฐธีร์ครับผม ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบรถวินเทจนะครับผมชอบ Cadillac ชอบอะไรพวกนี้แต่ว่าวันนี้อันนี้ไม่ได้อวยนะครับมาถ่ายรายการขับฟอร์ดไปต้องคิดใหม่นะครับว่าจะเปลี่ยนรถดีไหมเพราะว่าแน่นแล้วก็นุ่มมากครับ ก็วันนี้จากที่ลองขับนะครับภายในนี่กว้างขวางมากและคิดว่าเป็นรถที่เหมาะมากเวลาเราไปทำกิจกรรมไปนู่นไปนี่ไปไหนเราสามารถเก็บของได้พาเพื่อนไปได้หลายคนนะฮะแล้วก็ภายนอกเนี่ยดูเท่อะคือผมรู้สึกว่าถ้าผมไปถ่ายละครต่างจังหวัดไกลๆผมมีคันนี้ไปจบเลยครับถ้าในฝันผมนะผมบอกว่าผมชอบ Cadillac ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นรถในฝันถ้ามีแล้วจะ happy แล้วก็น่ารักมากคือรถเต่าครับเพราะว่าผมอยากมีรถคันหนึ่งที่เป็นรถแบบน่ารักน่ารักเก็บไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยครับขับไปไหนมาไหนมันดูแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักดีอะไรเงี้ยพอลงมาถึงเราจะตัวใหญ่มากดูขัดแย้งกับรถมากแต่ว่ามันก็ดูเท่ดีฮะคนน่าจะมอง อย่างที่ผมเจอมาตั้งแต่เริ่มขับรถตอนแรกนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือสติแล้วก็อยากฝากความ ใจเย็นนะครับแล้วก็ขับรถแบบ ปลอดภัยดีกว่านะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นขับต่างจังหวัดขับในกรุงเทพขับในไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่มีสติหรือว่าคุณใจร้อนเนี่ยมันก็เกิดอะไรที่มันไม่ดีได้หมดเลยขับอย่างมีสติครับจะได้ขับรถกันแบบ happy ครับบนท้องถนน ตอนนี้นะครับก็เหลือละครอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องละอองเทศนะครับ on air ตอนไหนก็ต้องรอลุ้นกันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าดราม่าจัดเต็มครับแล้วก็ทุกๆท่านน่าจะชอบครับ